สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ให้เราเลือกบัญชีที่เราต้องการปั๊มนะครับ จากนั้นให้กดที่แชร์โปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้บัญชีนี้มีผู้ติดตามอยู่ 1,597 นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ครับ และให้เราค้นหาคำว่า likenow24 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดค้นหาได้เลยครับ จากนั้นให้เราคลิกที่อันแรกนะครับ likenow24 นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นก็จะพามาหน้าเว็บนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ กดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีให้กรอก ID อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ จากนั้นก็กดสมัครได้เลยครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเราก็นำรหัสมากรอกนะครับ ก็จะพาเข้ามาในเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในครั้งแรกนะครับ ให้กดไปที่ขีด3ขีดด้านบนขวานะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ และให้กดคำว่าเติมเงินนะครับ จากนั้นให้เรากรอกยอดที่เราต้องการเติมนะครับ เช่น 10 บาทครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าจ่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ก็จะพาไปหน้าเติมเงินนะครับ อันนี้จะเป็นพร้อมเพย์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Wallet นะครับ ครับ หลังจากที่จ่ายเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะพากลับมาหน้าเดิมนะครับ ให้เรากดที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ จากนั้นให้เรากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ เพื่อกลับไปหน้าเดิมนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เรากดที่หมวดหมู่นะครับ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ วันนี้จะมาสอนปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับ อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เรากดที่บริการครับ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยครับ ก็มีตัวเลือกมากมายเลยครับ วันนี้ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นคำอธิบายในการใช้งานนะครับ จากนั้นให้เรานำลิงก์ที่เราก๊อปมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับนำมาวางนะครับ ในช่องลิงก์นะครับ และช่องจำนวนนะครับ จะเป็นจำนวนผู้ติดตามนะครับ วันนี้ผมจะมาปั๊ม 200 ติดตามนะครับ ผมก็พิมพ์ไปได้เลยครับ 200 นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ในการปั๊มนะครับ จากนั้นให้เรากดส่งได้เลยครับ ก็ให้เราเช็คความเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดส่งได้เลยครับ ระบบก็จะได้รับคำสั่งนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรู้ว่าระบบดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้ว ให้เรากดที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ แล้วกดคำว่าคำสั่งซื้อนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งซื้อที่ผมเพิ่งกดสั่งไปนะครับ ให้เราเลื่อนไปทางขวานะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ นี่เป็นอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทดลองปั๊มผู้ติดตามนะครับ 1,000 คนนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ likenow24 ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นคำสั่งซื้อที่ผมกดสั่งไปนะครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะขึ้นเสร็จแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างบัญชีจาก 0 ถึง 1,000 นะครับ ขอบคุณครับ